สวัสดีผู้เล่นชาว RO ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Classic ในคลิปนี้พามาทำ quest เลื่อน rank นักผจญภัยระดับ C แล้วก็ B กันนะครับ แต่หากใครยังไม่ได้ชมคลิปเลื่อนขั้นของ quest rank F E แล้วก็ D Dog เนี่ยก็ไปชมที่คลิปนี้ได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจเติมเกม Ragnarok M Classic แบบถูกประหยัดรวดเร็วก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไว้ด้วยนะครับ สามารถเติมได้ด้วย UID ผ่านเว็บไซต์หรือว่าเติมผ่านทีมงานที่ Line และก็ Facebook ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด GGCH เป็นการ support streamer ด้วยนะครับ สำหรับการทำ quest เลื่อนขั้นนักผจญภัย rank C นี่นะครับจะต้องเก็บเลเวลสมุดเนี่ยให้เลเวล 25 ก่อนนะครับ โดยก่อนที่เราจะไปทำ quest เลื่อนขั้นนะครับก็ให้มาซื้อของให้เรียบร้อยก่อน อันแรกก็คือ Evil Horn จำนวน 1,000 อันนะครับก็อาจจะไปหาจากตัว monster พวกไข่หมุน มาดุกหรือว่าออกซอมบี้ก็ได้ ไอเทมชิ้นที่ 2 ที่ต้องเตรียมไว้ก็คือเล็บออกจำนวน 1 อันนะครับก็อาจจะไปหาจากตัว mini boss Vagabond Wolf ก็ได้หรือว่าล่าบอส MVP ตัวเอ็ดการ์ก็ได้ หรือถ้าอย่างง่ายสุดก็คือไปเปิดกล่องที่ map Socket Desert นะครับก็คือด้านขวาของเมืองมอลล็อกจะมีกล่องสีม่วงให้เราเก็บเล็บออก1อันนะครับ ไอเทมชิ้นที่ 3 ก็คือ antenna 1ชิ้นนะครับก็อาจจะหาจากตัว mini boss Vocal ก็ได้หรือว่าล่าบอส MVP Golden Tip Bug ก็ได้ ชิ้นที่ 4 ก็คือ Dragon Scale 1อันนะครับหาจากตัว mini boss Mutant Dragon หรือว่าจะไปล่าบอส MVP ตัวไดโนเสาร์สีแดงก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามตัว Dragon Scale จะมีเก็บจากกล่อง 1 ชิ้นนะครับก็คือกล่องสีม่วงที่ map Gashem Outskirts นะครับ และสุดท้ายก็คือไอเทม Necklace of Wisdom นะครับจำนวน 500 ชิ้น ไปล่าจากตัว Monster Kobold Axe หรือว่า Kobold Hammer ก็ได้ ซึ่งไอเทมทั้งหมดนี้นะครับเราอาจจะซื้อจากตลาดกลางหรือว่าตลาดมืดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ quest เลื่อน rank นักผจญภัย rank C จะเริ่ม quest กันที่เมืองพายอนด้านขวาบนนะครับคุยกับ sniper ตัวนี้เสร็จเขาจะให้เราหาเงินมาโชว์จำนวน1ล้านเซนีนะครับ โดยเมื่อเราหาเงินได้แล้วก็กลับมาคุยกับ sniper ตัวนี้นะครับก็จะได้ EP กับ job เป็นของตอบแทน จากนั้นก็กดคุยไปเรื่อยครับเขาจะให้เราไปหาตัว NPC Lord Knight ที่อยู่ด้านขวาของเมืองพายอน จากนั้นก็เดินมาคุยกับ Lord Knight ที่อยู่ด้านขวาของพายอนนะครับกดคุยไปเรื่อยแล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยนะครับ NPC เขาจะให้เราไปหา NPC อีกตัวหนึ่งที่อยู่ที่ด้านล่างของพายอน ก็เดินมาคุยกับ Lord Knight ที่ด้านล่างของเมืองพายอนนะครับแล้วก็คุยกับ NPC หัวสีฟ้าคนนี้ต่อนะครับที่ชื่อว่าดรโนยะ เขาจะให้เราไปหา Archbishop โทมัสที่เมืองพอนเทล่านะครับ เมื่อเราคุยกับ Archbishop โทมัสนะครับเขาจะให้เราไปหา Evil Horn จำนวน 1,000 อัน ซึ่งเราก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็เดินกลับไปคุยกับดรโนยะที่ด้านล่างของพายอน เมื่อคุยกับดรโนยะเสร็จจะได้ EP มานะครับแล้วก็จะได้ไปคุยกับตัว Lord Knight ที่อยู่ด้านขวาต่อ คุยไปเรื่อยเขาจะให้เราไปที่ Giffen Dungeon นะครับ เราก็ warp ไปที่เมืองกิฟเฟนแล้วก็เข้าหอคอยตรงกลางนะครับ เพื่อเข้าไปสู่ dungeon กิฟเฟน เราจะมาสำรวจตรงนี้แล้วก็จะต้องกลับไปหาอาร์บิชอปที่พอนเทล่านะครับ และอาร์บิชอปก็จะให้เราไปตีตัว Doppelganger เป็น monster event นะครับที่กิฟเฟน dungeon Doppel ใน quest นี้มันเป็น monster event นะครับ สามารถมาสังหารได้ตอนเวลต่ำๆได้เลยนะครับ จากนั้นก็เดินตาม quest ไปเรื่อยในแผนที่กิฟเฟน dungeon นะครับ โดยเมื่อเราสำรวจในแผนที่นี้เสร็จเรียบร้อยก็จะกลับไปที่ด้านตอนใต้ของพายอนนะครับ เราจะกลับมาคุยกับตัว Lord Knight ที่ใส่หมวกกวางนะครับ แล้วก็จะได้ EP มา จากนั้นกดคุยไปเรื่อยเขาจะขอของจากเรานะครับ อันแรกที่เขาจะขอก็คือเล็บออกนะครับ ซึ่งเราเตรียมมาเรียบร้อยจำนวน 1 อัน เลือกข้อ 2 เพื่อมอบเล็บออกให้กับตัว Lord Knight นะครับ ต่อมาตัว Lord Knight ก็จะขอตัวหนวดแมลงไอเทน่า1อันนะครับ ซึ่งเราก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อมาตัว Lord Knight ก็จะขอตัว Dragon Scale 1อันนะครับ ถ้าเตรียมมาเรียบร้อยก็ส่งไปได้เลย และสุดท้าย Lord Knight ก็จะขอ Necklace of Wisdom จำนวน 500 อันนะครับ จากนั้นก็เดินกลับเมืองพายอนแล้วก็ไปคุยกับ NPC Sniper นะครับ ก็จะเลื่อน rank นักผจญภัยเป็น rank C ได้แล้วนะครับ ที่ rank C จะปลดล็อกส่งสัตว์เลี้ยงผจญภัยไปที่กิลด์ด้วยนะครับ ซึ่งดีมากๆเพราะว่ามันจะได้แต้ม Honor Proof แล้วก็ได้แต้มกิลด์ต่างๆด้วย ลำดับต่อมาเป็น quest เลื่อนขั้นนักผจญภัยเป็น rank B นะครับ มาดูไอเทมที่ต้องเตรียมกันก่อนนะครับ อันแรกก็คือ Biotype จำนวน 1 อัน สามารถไปล่าจากตัว mini boss ดาบก็ได้ หรือว่าล่าบอส MVP Dark Lord ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปเก็บจากกล่องสีม่วงที่อยู่ใน map สติงก็ได้นะครับ เป็น map ก๊าซเฮมคูเวิร์ด ไอเทมชิ้นที่ 2 ที่ต้องเตรียมก็คือ Pearl 1 ชิ้นนะครับ ไปล่า mini boss Wood Goblin ที่ด้านล่างพายอนก็ได้ หรือว่าจะล่าบอส MVP ตัวสตูปหรือว่ามิเทสก็ได้นะครับ อย่างไรก็ตามที่ map ใต้น้ำเบียรันชั้นที่ 2 นี้นะครับ จะมี pearl ให้เราเก็บ 2 ชิ้นด้วยนะครับ เป็นกล่องสีม่วงทั้ง 2 กล่องเลยนะครับ กล่องด้านขวาล่างจะต้องตีตัวสตูปก่อนเปิดกล่อง ส่วนกล่องด้านซ้ายบนจะต้องตีม้าน้ำ3ตัวก่อนที่จะเปิดกล่องได้นะครับ และไอเทมชิ้นสุดท้ายที่ต้องเตรียมก็คือ Time Twister นะครับ ไปล่าจาก mini boss Clock ก็ได้หรือว่าล่าจากบอส MVP Time Holder ก็ได้ หรือว่าก็มีเปิดจากกล่องเช่นเดียวกันนะครับที่ map Clock Tower ชั้นที่ 2 เป็นกล่องสีม่วงนะครับ โดยเราต้องตีตัว Elder จำนวน 3 ตัวให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะเปิดกล่องได้ และเมื่อเราเตรียมไอเทมเสร็จแล้วก็มาคุยกับ NPC Sniper ที่ด้านขวาบนของพายอนเช่นเดิมนะครับ เหมือนกับ rank C เลย ในข้อนี้ผมเลือกเป็น skill การอยู่รอดนะครับ จากนั้นก็กดคุยไปเรื่อยครับ แล้วก็กดเข้าร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ตัว NPC เนี่ยจะให้เราไปหา Biotype จำนวน 1 ชิ้น ถ้าเราเตรียมไอเทมมาเรียบร้อยแล้วก็ส่งไปให้ NPC ได้เลยนะครับ โดยเมื่อเราส่งมอบ Biotype ไปแล้วนะครับ ตัว NPC จะให้เราไปหา NPC อีกตัวหนึ่งที่พอนเทล่านะครับ เราก็ว้ามาที่พอนเทล่าแล้วก็เดินมาด้านบนนะครับ เพื่อคุยกับเคสซัมเมอร์ เมื่อคุยไปเรื่อยตัวเคสก็จะขอไข่มุก 1 เม็ดนะครับ ซึ่งเราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วก็คือไอเทม pearl นั่นแหละครับ จากนั้นเขาจะส่งเราให้ไปเดิน quest ที่ map Clock Tower ชั้นที่ 1 ใครยังไม่เปิด map ก็ให้วาร์ปไปที่เมืองอัลเดบารันแล้วก็เข้าวาร์ปตรงกลางนะครับ แล้วก็เดินมาที่บริเวณซ้ายล่าง ตรงนี้ผมจะเลือกข้อแรกไปนะครับ NPC ก็จะให้เราเข้าวาร์ปไปที่ชั้นใต้ดินต่อนะครับ การเดิน quest ใน map นี้ก็จะเป็นการสำรวจแต่ละจุดเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวผมขอเร่ง speed คลิปให้มันเร็วขึ้นนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา โดยจะมีจุดให้เราสำรวจทั้งหมด 3 จุดนะครับ เมื่อเราสำรวจจุดที่ 3 เสร็จเราจะเข้าวาร์ปไปที่ด้านในนะครับ ใน map ด้านในนี้จะมีตัว NPC Christy อยู่นะครับ ให้เราเดินเข้าไปคุยแล้วก็จะได้ต่อสู้กับตัว NPC Christy เวลาในการต่อสู้กับ NPC ตัวนี้จะค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามันมีเลือดค่อนข้างเยอะ และเมื่อเราสังหาร NPC Christy ได้นะครับ ก็จะเดินเข้าไปสำรวจตรง NPC แล้วเดี๋ยวเราจะถูกวาร์ปออกมาที่ map Ox Lady เหมือนเดิมนะครับ เราจะวาร์ปออกมาแล้วก็เดินมาคุยกับแอดคอร์สตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแฟรมนะครับ คุยไปเรื่อยเขาจะให้ EXP มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้กลับไปคุยกับ NPC ที่เมืองพอนเทล่า พอมาคุยกับเคสที่เมืองพอนเทล่าเขาจะให้เราไปคุยต่อที่ NPC Sniper พายอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ส่งตัวไอเทม Time Twister ให้กับตัวของ NPC Sniper นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมลืมอัดหน้าจอไว้ก็เลยไม่มีภาพขึ้นมาโชว์นะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะเลื่อน rank นักผจญภัยเป็น rank B ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นไกด์การทำ quest เลื่อน rank ผจญภัย rank C แล้วก็ B นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ